ครับสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งละเอียด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเสาร์นี้ทางคอก ของเฮาก็มีงัวแม่ทองนะครับมาเปิดแบ่งพีแบ่งน้องนะครับเป็นใส่ไงของทางคอกนะครับพี่น้องครับ แม่ท้องลูกตัวที่สองในท้องนะครับทางคอกประกันท้องให้สามเดือนนะครับพี่น้องตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ทับพอบามันมาด้วยครับพี่น้องครับทับพอบามันเลือดแปดสิบมาครับพี่น้องครับโค้มโตครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวเครื่องดำติดโบสอยู่ด้วยครับพี่น้องงัวเครื่องดำติดโบสครับ นี่ครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบสองนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกลบสอง ผู้ใดหาเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับ พี่น้องเพราะว่าทางคอกเปิดราคาบ่ได้แพงนะครับสำหรับแม่นี่ทางคอก เปิดแบ่งอยู่ในราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท นี่ครับพี่น้องครับ ลูกตัวสองในท้องนะครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้อง บ่มีมัดจำ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของของง้อเฮากับอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ประกันทองให้สามเดือนนะครับพี่น้องตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แม่ทองใส่ไงของทางคอกสูงร้อยสี่สิบบวกลบสองครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีไม่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับพี่น้องครับว่าได้โทรมาว่าอยากได้ทางเขาก็จัดส่งให้ได้ทันทีครับพี่น้องครับ บ่ได้คิดค่ารถค่าล่างัวไปหอดบ้านหอดซองก็จังเก็บเงินกันนะครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ หนังหนาซาใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับงัวเครื่องดำติดโบสครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดทุนหน่อยๆก็เอาไปเลี้ยงไว้ได้ครับพี่น้องครับ ออกลูกมาบ่ผิดหวังใจลูกแดงครับตัวนี้ครับใจลูกแดงแน่นอนครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ กฎกติกาของนั่งข้อก็เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับเห็นใจทางคอกน้ำครับพี่น้องครับ ทางคอกก็เห็นใจเกษตรกรจึงแบ่งปันในราคาที่บ่แพงราคายุติธรรมครับพี่น้องครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับพี่น้องบ่แม่นขายมือนี้มือเดียวบ่แม่นเอากำไรหมดทุกบาททุกเบี้ยครับแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงให้มีกำไรน้ำกันครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ส่งฟรีไม่มีมัดจำ นี่ครับ พิกัดของข้อกับบ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ ทางคอกงัวเฮาทางช่อง YouTube เฮายินดีให้บริการนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ และท้ายคลิปนี้ทางข้อก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากติดตามทั้งช่อง YouTube ทั้ง Facebook ของง่วมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งร้อยเอ็ดและทั้งแฟนเพจช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งดีเซลด้วยครับพี่น้องครับ เพิ่งเฮ็ดเพจใหม่สั่งมาใหม่ครับพี่น้องก็ฝากติดตามนะครับ รับซื้อขายงัวควาย งัวลมงัวเจ็บรับเคลื่อนย้ายงัวควายทั่วราชอาณาจักรและรถรับจ้างทั่วไปสี่ถึงสิบล้อนะครับพี่น้องครับ รับจ้างทั่วไทยครับในราคากันเองนะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ